รีวิวแต่งหน้าแต่งตัวที่จีน หนึ่งใน wish list มาเที่ยวจีนของเราก็คือต้องลองแต่งหน้าแบบพสจให้ได้ คราวนี้เรามาเที่ยวหยางซั่วเมืองกุ้ยหลินก็เลยจัดไป เดินจิ้มร้านแบบ random ไปเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก เขาก็จะให้เราเลือกดูชุดที่ชอบ จากนั้นเขาก็จะให้เราไปเปลี่ยนชุดเราแต่งหน้ามาบางๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็นึกว่าพี่สาวจะให้เช็ดออกก่อนนะว่าเปล่าเลยค่ะ คุณพี่ฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วก็ทำการโบกแป้งทับไปเลย แต่ love มากที่พี่สาวไม่ลืมทาคอให้น้องด้วย มาเริ่มกันที่งานคิ้วนะคะ พี่สาวบรรจงวาดอย่างสวยงามขนคิ้วอุยปังปุต่อมาก็งานตานะคะแน่นสุดๆไม่ตายกล้องแน่นอนติดขนตาปลอม
ต่อ ติด
ตาสองชั้นด้วย
ศพ
glitter วิงวิง signature ของงานนี้เลย เขาจะให้เลือกว่าเราอยากมัดผมจริง หรือว่าจะใส่วิกนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกวิกสิจากนั้นก็ได้เวลาไปแต่งองค์ทรงเครื่อง
คะ
เราก็ไปจิ้มเลือกเครื่องหัวสร้อยคอ ต่างหู เครื่องหัวกับสร้อยคอหนักมาก แต่สู้สุดใจค่ะ เพื่อลุคที่สมบูรณ์แบบสีทนได้
ใด
คือ finish look ออกมาขึ้นกล้องมาก อย่างกับใส่ฟิลเตอร์ตลอดเวลาเวอร์มาก
เด้อ